สวัสดีครับ Huawei วาย เจ็ดสิบ นะครับ หรือว่า Nova วาย เจ็ดสิบ อาการก็คือติดรายเดือนนะครับ ตอนนี้ใส่ซิมอยู่ แต่ว่าไม่สามารถใช้งานได้นะครับ เนี่ยติดรายเดือนทำอะไรไม่ได้ในด้านหลังเป็นแบบนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะ ปลดล็อกหน้าจอให้ดูนะครับ แป๊บหนึ่ง อ่ะนี่ พอปลดล็อกหน้าจอแล้วจะติดหน้าตาแบบนี้นะครับ คือไม่สามารถทำอะไรได้เลยนะครับ เขาจะให้เราติดต่อที่ Operator ประมาณนี้นะครับ เข้าไปใช้งานตัวเครื่องไม่ได้ แล้วก็ไม่สามารถโทรเข้าโทรออกได้นะครับ มันจะติดอยู่แค่นี้เลย นะ แล้วก็ใส่ซิมเครือข่ายอื่นไม่ได้ด้วยนะครับ ไม่สามารถใช้งานได้ ตรงนี้นะครับ อันนี้ต้องลงโปรแกรมแก้นะครับ โปรแกรมแก้ก็คือโปรแกรมแก้ติดล็อกรายเดือนนะครับ แก้ติดล็อกต่างๆนะครับ ลงโปรแกรม แล้วหลังจากลงโปรแกรมเนี่ย มันก็จะสามารถเข้าใช้งานเครื่องได้เลย ใส่ซิมได้ทุกซิมครับ แล้วก็ เล่นใช้งานอินเทอร์เน็ตเล่นอะไรได้ปกตินะครับ ประมาณนี้ เดี๋ยวลงโปรแกรมก่อนนะครับ แล้วเดี๋ยวผมถ่ายให้ดูว่าหลังจากลงโปรแกรมเสร็จแล้วก็สามารถใช้งานได้เลย รอสักครู่นะครับ ตัว Huawei วาย เจ็ดสิบ ตอนนี้ผมลงโปรแกรมแก้ติดล็อกรายเดือนเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะเข้าให้ดู ไปดูรุ่นนะครับ Huawei Nova วาย เจ็ดสิบ ดูซิมครับ ตอนนี้ใส่ซิม เอ ไอ เอส นะครับ ซิมคลื่นสัญญาณเต็มเลย แล้วผมจะลองโทรเข้าโทรออกดูนะครับ นะโทรเปิดลำโพง
ศูนย์บริการข้อมูลประกันสังคม หนึ่งห้าศูนย์หก สวัสดีครับ For English, please press nine.
โทรได้นะครับ
เพื่อความ
อ่า เดี๋ยวผมจะเอาเครื่องนี้โทรเข้าเครื่องนี้นะครับ รอแป๊บหนึ่ง อ่า โทรแล้วนะครับ โทรแล้ว นี่ครับ เนี่ย ฮัลโหล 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 เนี่ยครับ โทรเข้าโทรออกได้ ลอง โทรดู อันนี้จากเครื่องที่แก้ล็อกนะครับ โทรเข้าอีกเครื่องหนึ่ง โทรเข้าได้นะครับ โอเค แล้วก็ลองเล่นเน็ตดูครับ เอาเป็น YouTube ลองเล่น YouTube ดู อันนี้คือยังไม่ได้เชื่อมต่อ Wi-Fi นะครับ เดี๋ยวจะเล่นผ่านตัวซิม ให้ดูว่า สามารถใช้งานอินเทอร์เน็ตได้ โทรเข้าโทรออกได้ นะทำงานได้เหมือนเครื่องปกติครับ ประมาณนี้ ข้ามไป นะครับ ใช้งานได้นะครับเดี๋ยวผมถอดซิมให้ดู ตอนแรกซิมที่ติดมากับเครื่องเนี่ยเป็นซิม ทรู นะครับใส่ได้แค่ซิม ทรู เท่านั้น แต่หลังจากที่ลงโปรแกรมแก้ไปเนี่ยลูกค้าใส่ได้ทุกซิมเลยนะครับ ถอดให้ดู ซิมที่ใส่เป็นซิม เอ ไอ เอส นะครับ เอ เอส ตรงนี้นะครับพอถอดซิมแล้วใส่เข้าไปใหม่ครับใส่ให้ดูเลย ปึ๊บ ต่อสัญญาณ สัญญาณขึ้นแล้วนะครับ ขีดเต็มเลยเนี่ยใช้อินเทอร์เน็ตได้เลยนะครับ โอเคครับเครื่องใครที่ติดล็อกรายเดือนนะครับสามารถติดต่อมาได้เลยนะครับ ช่างธันวาซ่อมมือถือนะครับที่ Facebook ก็สามารถแก้ไขได้นะครับปลดล็อกรายเดือนโอเคครับขอบคุณครับ